กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็มาสรุปแนวทางนะคะ ของเมื่อวานแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ พี่น้อง ฮานอยนะคะ สูตรมัดรวมสามนอยนะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่สองกับแปดนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะเป็น เก้า ห้า เจ็ด นะคะ พี่น้อง แนวทางเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ หก เจ็ด นะคะ หก เจ็ด ของเราหลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ห้า โอ้ เจ็ด นะคะ ส่วนล่างนะคะ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ นอยพิเศษนะคะ เจ็ด เจ็ด เนาะ ก็หลุดไปตัววิ่งของเรามานะคะ หนึ่ง เก้า นะคะ ก็ หลุดเนาะ ตัววิ่งของเรามานะคะ เก้า นะคะ ส่วน เจ็ด สาม นะคะ เจ็ด สาม ของเราก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะจ๊ะ ส่วน ศูนย์ เจ็ด นะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอย วี ไอ พี นะคะ หก แปด นะคะ หก แปด แอดมินให้เด่นแปดเนาะ ไม่งั้นก็มาตัวกลับนะคะ ไม่มีนะคะ หลุดนะคะ เอา สอง เก้า ส่วนล่าง แปด สอง นะคะ ก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ แปด สอง สอง แปด นะคะ พี่น้อง แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เข้าตัวเน้นเนาะ ถึงจะเป็นตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นก็โอเคอยู่นะคะ พี่น้อง นี่ หก แปด นี่ แปด เก้า นะคะ เงือดลายพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า ฮานอยนะคะ สูตร มัดรวมสามนอยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะให้ วิ่งไปที่ เก้า เจ็ด ห้า สองนะคะ ส่วนชุดเด่นของเราก็จะเป็น สี่นะคะกับหกเนาะ เรามาเจาะสี่กันนะคะก็จะมี สี่ แปดนะคะ สี่ ห้า แล้วก็สี่ ศูนย์นะคะ ส่วนเด่นหกของเรานะคะก็จะเป็นหก แปดนะคะ หก สาม หก หนึ่งนะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันของเราก็จะเป็น หก ศูนย์นะคะ สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ สามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่ สามนะคะ หก หนึ่งเนาะ หก แปดนะคะ แล้วก็จะเป็น สี่ แปด แปด สี่นะคะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะเดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะจ๊ะ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า